ไหนบ้านใครปลูกผักคะ
หนู
เอามือลงกชกรบ้านหนูปลูกอะไรบ้าง
บ้านหนูปลูกมะนาวค่ะ
ปลูกมะนาว ปลูกอะไรอีก
ค่ะ ปลูกกล้วยด้วยค่ะ บ้าน อยู่บ้านหนูมีต้นกล้วยกับต้นมะพร้าว ต้นมะพร้าวมันใหญ่แล้ว อยู่หน้าหนูปลูกมะขามไว้ต้นใหญ่ ๆ เลย
ที่บ้านอาราดาปลูกอะไรมั่งนะคะ
หมดหมดเลยปลูกตะไคร้ปลูกหอมค่ะ
นักเรียนรู้จักไหมคะนี่อะไรเอ่ย เอาไม่รู้เหรอ รู้จักผักไหนใครเคย ผักอะไรคะ อ๋อผักกาดไหนใครเคยไปปลูกกับคุณแม่ เอามือลง คุณครู คุณครูไม่ได้ปลูกผักมา วันนี้คุณครูไปซื้อเข้ามาจาลิงแม่ปลูกผักไหมคะ อ่า ที่จริงวันนี้แม่ครูตั้งใจไปอะไรรู้ไหมคะ นี่ แม่ครูตั้งใจไปซื้ออันนี้ ความจริงแม่ครูตั้งใจไปซื้ออันนี้ เหมือนกันไหมคะ นี่หนูอยากลองปลูกไหม อยากลองปลูกที่โรงเรียนไหม อ่า เดี๋ยววันนี้ เราไปปลูกผักกันที่รอบห้องนะคะ ไหนใครอาสาจะไปปลูกช่วยคุณครู เอามือลง พร้อมไหมคะ ช่วยกันนะคะ ช่วยกันเลย
ช่วยกัน เขากระมือต้นทิพย์เนี่ย เขากระมือต้นทิพย์
เดี๋ยวล้างออกก็ได้ค่ะนักเรียน อ่ามันเปื้อนเดี๋ยวเราก็ล้างค่ะ
เออมาสกปรกแล้วว่ะ
สกปรกเดี๋ยวล้างมือได้ค่ะ
แม่ครูนี่ที่ดินอ่อนเหรอคะ
อะไรนะคะ
อันนี้ที่ดินอ่อนเหรอคะ สกปรกแล้วขอไปล้างหน่อย หนูใกล้จะเต็มแล้วเราสามัคคีกัน
อ่าช่วยกันค่ะ เหรอคะ โอ้โหเยี่ยมเลย
ใช่
กลุ่มนี้เราสามัคคีกัน
อุ้ยหลายเกิน
เอาแบ่งให้เพื่อนเลยค่ะ แบ่งกันนะคะ ช่วยกันปลูก
เอากลม โอ้โห
กลุ่มนี้แบ่งหรือยังคะ แบ่งใส่มือเพื่อนไหมคะให้มีนาหน่อย แบ่งให้มีนาหน่อยค่ะ ให้มีนาปลูกด้วย ให้มีนาปลูกด้วย
หนูก็ให้มีนาปลูก
อย่าหว่านที่เดียวนะคะ พยายามหว่านให้เต็มแปลงผักของตัวเอง พยายามหว่านให้เต็มแปลงผักของตัวเองนะคะ อย่าไปหว่านกระจุกใดกระจุกหนึ่ง
เขาว่าเอาอีก คนโด